ประเทศไทยมักจะมีอะไรให้ชาวต่างชาติประหลาดใจได้อยู่เสมอ ไม่เว้นแม้แต่ตัวเงินตัวทอง ที่คนไทยเองเห็นจนชินตาแต่กลับสร้างความประหลาดใจให้กับชาวต่างชาติอยู่ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นช่องสารคดีชื่อดังหรือยูทูบเบอร์จากต่างประเทศ ต่างก็พากันมาทำคลิปตัวเงินตัวทองที่อาศัยอยู่ที่สวนลุมพินี ทำให้เหล่าตัวเงินตัวทองพวกนี้กลับกลายเป็นดาราดังเพียงชั่วข้ามคืน ถึงขนาดที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบางท่านเมื่อได้เดินทางมาท่องเที่ยวในกรุงเทพ ก็ต้องมาที่สวนลุมพินีเพื่อยลโฉมและเก็บภาพกับเจ้าตัวเงินตัวทองเหล่านี้ให้ได้ และแอดได้ไปเจอคลิปจากช่อง Dave Kaufman Reptile Adventure ซึ่งคุณเดฟเจ้าของช่องได้เดินทางสำรวจตามสถานที่ต่างๆ เพื่อค้นหาสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่น่าทึ่งจากทั่วทุกมุมโลก และในคลิปนี้คุณเดฟได้เดินทางมาพร้อมกับคุณอดัมเพื่อนของเขา เพื่อถ่ายคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวเงินตัวทองในสวนลุมพินี ซึ่งภายในคลิปคุณเดฟได้อธิบายว่าตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ที่สวนสาธารณะในใจกลางกรุงเทพ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่เขาชื่นชอบมากที่สุด และเขายังแนะนำว่า หากว่าพวกคุณต้องการที่จะเจอกับเจ้าตัวเงินตัวทองคุณก็ต้องเดินทางมาที่สวนลุมพินีแห่งนี้ ส่วนตัวเขาเองทุกครั้งที่เขามีโอกาสมาที่กรุงเทพเขาจะมาที่นี่เสมอ ที่นี่น่ามหัศจรรย์มาก เพราะมีตัวเงินตัวทองอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากทั้งที่อยู่ในใจกลางเมือง คุณเดฟยังบอกอีกว่าการที่ตัวเงินตัวทองอาศัยอยู่ที่นี่ได้นั้นเป็นเพราะสวนสาธารณะแห่งนี้มีสัตว์อยู่มากมายหลายชนิดและยังมีปลาอยู่เป็นจำนวนมาก พวกมันเลยสามารถอาศัยอยู่ได้ เมื่อเดินต่อไปเรื่อยๆพวกเขายังได้เจอกับตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่ที่กำลังนอนเล่นอยู่ริมสระ และทั้งสองก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพกับเจ้าตัวนี้ เดฟยังบอกต่ออีกว่า ตัวเงินตัวทองที่นี่ตัวใหญ่และสุขภาพดีแถมยังกินเก่งอีกด้วย ระหว่างเส้นทางทั้งสองก็ยังได้เจอกับตัวเงินตัวทองหลายขนาดทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ เดฟยังบอกว่าถ้ามาที่นี่ทุกๆห้าร้อยฟุตคุณจะได้เจอกับพวกสัตว์เหล่านี้ และถ้าคุณมาที่ประเทศไทย แล้วอยากเห็นสัตว์ชนิดนี้สวนลุมพินีแห่งนี้ก็เป็นที่ที่คุณควรจะต้องมา และไม่เพียงแต่ที่ทั้งสองจะเก็บภาพ หรือถ่ายวิดีโอกับตัวเงินตัวทองเท่านั้น คุณเดฟและคุณอดัมยังได้ลองสัมผัสผิวของเจ้าตัวเงินตัวทองเหล่านี้ด้วย และเราจะไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันค่ะว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง โดยในความคิดเห็นแรกได้บอกว่า นอกจากคุณจะเห็นสัตว์เหล่านี้ได้จากสวนสาธารณะแล้ว คุณจะเจอพวกมันได้ตามมหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศไทย พวกมันอาศัยอยู่ร่วมกับนักเรียนในมหาวิทยาลัย และพวกเขามักจะเรียกพวกมันว่าน้อง ซึ่งหมายถึงน้องชายหรือน้องสาว และได้มีคนไทยมาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า น้องชายของฉันเรียกพวกมันว่าตุ๊ตู่ แล้วท่านต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมอีกว่าเราสามารถเห็นสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ทั่วประเทศไทย ฉันเองเคยเห็นที่มหาวิทยาลัยใกล้ๆกับกรุงเทพพวกมันเดินไปรอบๆมหาวิทยาลัยบางตัวยาวถึง สองจุดห้า เมตรเลยทีเดียว ความคิดเห็นถัดไปค่ะ สัตว์พวกนี้ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายว่าด้วยการอนุรักษ์สัตว์ในประเทศไทย ประมาณ ห้า ปีที่แล้วจำนวนของสัตว์ชนิดนี้มีถึง สี่ร้อย ตัวในสวนสาธารณะแห่งนี้ ทำให้บ่อน้ำเล็กเกินไปที่จะเป็นแหล่งอาหารของพวกมัน พวกมันจึงก่อปัญหา โดยวิ่งไปซุกแอบตามถังขยะ วิ่งแย่งอาหารจากประชาชนที่ไปเดินเล่น ช่วงนั้นรัฐบาลจึงต้องย้ายสัตว์เหล่านี้บางส่วนไปยังต่างจังหวัดพวกมันบางตัวเกือบจะใหญ่เท่ากับจระเข้ คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ด้วยความหวังดีจากคนในพื้นที่อย่างฉัน ฉันเห็นคุณแตะหางของพวกมัน ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่า ทางที่ดีที่สุดสำหรับพวกคุณคืออย่าเข้าใกล้หรือพยายามสัมผัสพวกมันแบบนี้อีก ไม่ว่าจะอย่างสงบหรือแบบไหนก็ตาม ดูเหมือนพวกมันจะไม่สนใจคุณเลยใช่ไหม ก็เพราะหากพวกมันรำคาญหรือกลัวเกินไปและต้องการปกป้องตัวเองด้วยการโจมตีคุณคุณจะทำร้ายพวกมันทางอ้อม และเมื่อมีข่าวแพร่ออกไปว่าชาวต่างชาติได้รับบาดเจ็บจากพวกมัน ก็จะเกิดการควบคุมจำนวนประชากร หรือที่เลวร้ายที่สุดคือการอพยพพวกมันทั้งหมดออกจากสวนลุมพินีไปยังที่อื่น ซึ่งอาจไม่ปลอดภัยสำหรับพวกมันเช่นกัน ความคิดเห็นถัดไปค่ะ ที่นั่นเป็นสวนสาธารณะที่เจ๋งที่สุดในโลก ฉันไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่า จะมีสวนสาธารณะไหนที่สัตว์พวกนี้จะสามารถทำตัวได้สบายๆขนาดนี้ และไม่น่าเชื่ออีกว่าจะมีสถานที่แบบนี้อยู่ใจกลางเมือง ขอบคุณสำหรับวิดีโอที่ยอดเยี่ยมนะเดฟฉันชอบทุกคลิปของคุณ แล้วฉันยังได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ที่สวนหลังบ้านของฉันบางครั้งพวกมันก็จะมาอาบแดดหรือว่ายน้ำในสระ พวกมันขี้อายมากและวิ่งหนีทันทีเมื่อเห็นฉันหรือสุนัข ฉันไม่รังเกียจ แต่ถ้าพวกมันมาอยู่ใกล้บ่อปลาฉันจะออกไปไล่พวกมันทันที ท่านต่อมาค่ะได้บอกว่า ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้สัมผัสกับความรู้สึกเงียบสงบที่มีสนามอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้ ที่นั่นมีจำนวนกิ้งก่ายักษ์มากเกินไป ซึ่งดูเหมือนพวกมันจะปรับตัวได้ดีกับมนุษย์ สัตว์เลื้อยคลานที่นั่นดูเหมือนจะให้ความเคารพมนุษย์เป็นอย่างดี พวกมันไม่ก้าวร้าวกับคนที่มาดูพวกมันในแต่ละวันซึ่งมีจำนวนมาก ความคิดเห็นต่อมา ก็ได้เข้ามาตั้งคำถามไว้ว่า ทำไมสวนสาธารณะทุกๆที่ในโลกถึงไม่เป็นแบบนี้ และความคิดเห็นถัดมาได้บอกว่า ฉันนึกไม่ถึงเลย ว่าเราสามารถอยู่ใกล้กับสัตว์ที่สวยงามเหล่านี้แบบใกล้ๆขนาดนี้ได้พวกคุณโชคดีมาก ท่านต่อมาค่ะ ถ้าที่อเมริกามีสวนสาธารณะแบบนี้มันคงจะสวยมาก และอาจจะคล้ายกับที่ฟลอริดาที่มีอีกัวน่าอาศัยอยู่ ขอบคุณที่แบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้นะเดฟ คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ถ้าฉันมีโอกาสไปท่องเที่ยวฉันเลือกที่จะไปประเทศไทยอย่างแน่นอน แล้วจะไปเที่ยวสวนสาธารณะแห่งนี้เพื่อเยี่ยมชมสัตว์ที่สวยงามเหล่านั้น คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันเคยอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ พวกมันบางตัวใหญ่กว่าที่คุณเห็นมาก เคยมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งเดินตามฉัน สองถึงสาม นาที ช่างเป็นกิ้งก่ายักษ์ที่น่าประทับใจฉันรักสวนลุมพินี ท่านต่อมาค่ะ ฉันพาลูกชายสองคนไปนั่งเล่นที่สวนลุมพินี เราใช้เวลาอยู่ที่นั่น สองถึงสาม ชั่วโมงเลยทีเดียว และมันก็น่าทึ่งมาก ความคิดเห็นถัดไปค่ะ ต้องขอบอกว่าคุณทั้งสองคนมีเคมีที่เข้ากันได้อย่างเหลือเชื่อ และเนื้อหาของพวกคุณในประเทศไทยนั้นก็เป็นเนื้อหาที่ดีที่สุดบน YouTube ของพวกคุณเลย และความคิดเห็นถัดไปค่ะ คุณทั้งสองคนไม่รู้หรอกว่าผมชื่นชอบพวกคุณมากแค่ไหน และสถานที่แห่งนี้มันก็เป็นสถานที่ที่น่าทึ่ง พวกมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานตัวโปรดของผม คราวหน้าผมจะต้องไปที่นั่นเพื่อไปเจอกับพวกคุณให้ได้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่สัตว์เหล่านี้อาศัยอยู่ในประเทศไทยได้ก็คือ พวกมันสามารถหาอาหารได้และก็ดูเหมือนว่าที่ประเทศไทยจะมีอาหารเยอะมากด้วย ขอบคุณสำหรับเนื้อหาของพวกคุณประเทศไทยยอดเยี่ยมจริงๆ และในความคิดเห็นสุดท้ายได้บอกว่า ไฮไลท์อย่างหนึ่งของการมาเมืองไทยของฉันคือการได้นั่งอยู่ในสวนลุมพินี ถือเป็นการพักผ่อนที่ดีหลีกหนีจากความวุ่นวายในเมืองอื่นๆ คุณสามารถทำใจให้สบายผ่อนคลายเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศ และการชมกิ้งก่ายักษ์เป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดในรายการสิ่งที่ต้องทำในกรุงเทพอย่างแน่นอน ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่า สัตว์ที่คนไทยส่วนใหญ่หวาดกลัวและเห็นกันอยู่บ่อยๆ จะสร้างความประหลาดใจให้กับชาวต่างชาติ ถึงขนาดที่บางคนตั้งใจไว้เลยว่า หากได้มีโอกาสมาที่กรุงเทพก็จะแวะมาชมเจ้าเหล่าตัวเงินตัวทองนี้ให้ได้สักครั้ง แต่อย่างไรก็ตามการควบคุมประชากรรวมถึงการทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อที่จะไม่ได้รับอันตรายก็ยังคงเป็นเรื่องสำคัญ หากมีการจัดระบบเรื่องนี้ดีๆ สัตว์เหล่านี้ก็จะอยู่อวดโฉมคู่กับสวนลุมพินีใจกลางกรุงเทพ และเป็นขวัญใจของนักท่องเที่ยวไปอีกนานแสนนาน และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ